และนี่คือฝักบัวตัวใหม่ล่าสุดที่ผมเจอมาครับ Turbocharged Shower Head ครับ เป็นการอาบน้ำแบบระดับเทอร์โบเลยทีเดียวครับ ปรับได้ สาม แบบครับ หนึ่ง สอง สาม แต่รูปลักษณ์ดีไซน์ก็ดูดุดันสมกับความเป็นพลังเทอร์โบของเขาแล้วนะครับ ดูดุดูโหดจริง ๆ เลยครับ การปรับระดับโหมดของน้ำนะครับ ก็ไม่ยากด้วยเป็นแบบเหมือนสวิตช์อะดันๆแก๊บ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 แค่นี้เลย ง่าย ๆ เลยนะครับ ที่เห็นดำๆยำๆนี่ไม่ใช่หนามนะครับ เป็นซิลิโคนครับ เอาไว้นวดหัวเวลาสระผมอย่างนี้ครับ เอ้ย คือดีอ่ะไอ้ไม่ปุ่มเปิดปิดน้ำได้ที่ฝักบัวด้วย มาลองเช็คจริงดูกันครับ นี่ โหมดที่หนึ่งเป็นน้ำรอบๆครับ โหมดที่สองปุ๊บเพิ่มเส้นกลางขึ้นมา โดนทั่วถึงแล้วโหมดสุดท้ายครับ อันนี้ผมชอบมาก โหมดฟุ้งครับดู เออแบบนวดนวดนวดดูสบายดีนะครับ นี่มีสามโหมดปรับง่ายๆเลยครับ เหมือนที่บอกไปจากข้างหลังนี้เลยเห็นไหมแล้วก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนี่อ่าไม่ต้องเอามือไปเปิดก๊อกให้ยากเปิดปิดที่มือเดียวเลย นี่เฟี้ยวนี่ชอบชอบชอบ ว้าว นี่ฝักบัวระดับเทอร์โบ ใครที่กำลังเล็งจะเปลี่ยนฝักบัวอยู่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ